ทุกคนกันด้วยนะครับ มาอยู่อาม่า Lk กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะมาอัปเกรดป้อมปราการกันนะผมทุกคนก็คือจะอัปเกรดพวกแร่ธาตุพวกอะไรต่างๆนะผมทุกคนซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆนะผมทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมก็พยายามอยากจะทำคลิปมาให้ทุกคนดูอยู่นะผมทุกคนผมก็พยายามคิดคอนเทนต์สนุกๆเอ่อมาให้ทุกคนดูนะเนี่ยอย่างเดือนนี้ก็เอ่อเป็นเดือนของด้านของริมูรุนะผมทุกคนผมก็ยังเอ่อหาตัวหาเวลามารีวิวให้ทุกคนดูไม่ได้เนี่ยซึ่งคือตอนนี้คือผมไม่มีอะไรจะสุ่มให้ทุกคนดูเลยนะผมทุกคนหมดไปกับเอ่อรอบโคตรแสงไปหมดไปเลยอะนะผมทุกคนซึ่งตอนนั้นผมอยากได้บาวดูบิทมากนะผมทุกคนซึ่งตอนนั้นผมก็เทไปหมดหน้าตักเลยนะผมทุกคนแล้วซึ่งผมก็หมดตัวเลยนะตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะสุ่มแล้วนะผมทุกคนซึ่งวันนี้ผมก็จะมา <coughs> ทำคลิปอัปเกรดป้อมปราการให้ทุกคนดูแล้วกันนะผมทุกคนอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็ผมมีงบอยู่ประมาณหกร้อยล้านนะก็คือมีอยู่ห้าร้อยแปดสิบล้านนะประมาณนี้นะผมทุกคนแต่ผมก็ตีไปหกร้อยล้านเลยละกันนะผมทุกคนเป็นเลขกลมๆนะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะผมทุกคนโอเคครับเดี๋ยวมาลองอัปเกรดกันดีกว่านะผมทุกคนว่าเอ่อป้อมเนี่ยมันจะ <coughs> เอ้ยเงินเราเนี่ยมันจะพออัปเกรดป้อมหรือเปล่านะผมทุกคนซึ่งโอ้แค่เอ่ออัปเกรดธาตุก็ไปล่อไปเกือบสองล้านแล้วสองร้อยล้านแล้วนะผมทุกคนซึ่งโอเคอัพไปเลยนะผมทุกคน <coughs> โอเคนะผมทุกคนอันนี้ผมก็ทำการดองมาตั้งแต่เลเวลแปดสิบสี่เลยนะผมทุกคนผมก็ไม่ได้อัพเลยนะผมก็ปล่อยแบบปล่อยยาวเลยนะผมทุกคนซึ่งวันนี้ก็ได้ถึงเวลาอัพสักทีนะผมทุกคนตอนนี้ผมก็อันนี้ผมก็น่าจะดองมาประมาณเอ่อครึ่งปีได้นะผมทุกคนผมดองมาครึ่งปีได้นะซึ่งตอนนี้มันก็กำลังจะหายไปในพริบตานะผมทุกคนโอเคครับก็เดี๋ยวต่อไปผมจะมาอัพเอ่ออัพอะไรดีโอเคเอาอันนี้ละกันนะผมทุกคนอัพอันนี้แล้วก็โหไม่พอไม่พอจริงๆด้วยนะผมทุกคนโอเคครับก็อัพได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะผมทุกคนซึ่งผมอัพได้ประมาณนี้นะสองร้อยยี่สิบล้านนะเอ่อเลเวล ยู เจ็ดสิบแปดนะผมทุกคนผมอัพได้แค่นี้นะก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะผมทุกคนแต่ก็ <coughs> มาใจความนะก็เดี๋ยวมาเล่น พี วี พี ให้ทุกคนดูกันสักหน่อยละกันนะผมทุกคนก่อนไปนะคลิปมันจะได้ไม่สั้นเกินไปนะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวมาเล่นให้ดูสักตาสองตานะผมทุกคนว่าทีมผมตอนตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะโอเคก็ <coughs> มาลองวัดกันเลยดีกว่านะว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับผมพยายามจะดันลีกให้จบมาสามไม่ได้นะผมทุกคนแต่ก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะเพราะว่าผมไม่มีเอ่อ skill โดนแน่นอนเลยนะผมทุกคนถ้าผมมีผมก็พอจะไหวชิลอยู่นะผมพูดเลยนะว่า <coughs> มันจะช่วยทีมผมได้เยอะมากๆนะผมทุกคนโอเค โอเคนะผมทุกคนก็ตอนนี้ก็ดูถึงความเอ่อ ความ damage หนักของทีมเรานะว่าทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ damage หนักพอสมควรเลยนะผมทุกคนโอเคก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะผมทุกคนโอเคสำหรับทีมแรกนะ ยู แปดสิบ นะผมทุกคนก็ คนนี้ก็ขอโทษด้วยนะถ้าผมตีคนไทยไปผมก็ขอโทษด้วยนะผมทุกคนเพราะว่า เอ่อถ้าทุกคนเจอรีเจอผมเนี่ยทุกคนก็สามารถตีกันได้เลยนะผมทุกคนเพราะว่าผมก็โดนคนไทยตีเหมือนกันแหละนะผมทุกคนโอเค ก็ เดี๋ยวรีหน่อยละกันนะผมทุกคนโอเคทีมนี้รีเจนเจ็ดสิบเจ็ดนะผมทุกคนเรามาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะเอ้ยผมลืมดูว่าเขามีตัวบินหรือเปล่านะผมทุกคน โอเคไม่เป็นไรเนาะก็เดี๋ยววัดเลยดีกว่านะว่าเราจะไหวหรือเปล่านะผมทุกคน โอเคทีมเขาไม่มีตัวตัวบินนะผมทุกคนโอเคเราก็ซัดไปเลยนะ ทีมเขาเนี่ยตัวค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรนะผมทุกคนผมอาจจะไหวชิวก็ได้นะสำหรับตานี้นะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะไหวหรือเปล่านะแต่ความสามารถทีมเขาเนี่ยก็ ถึงเอ่อยังคิดว่าติดดีพอสมควรอยู่นะนี่ติดรัวๆเลย ความสามารถเพิ่มแรกความสามารถแบบหยุดตัวห้าวิเนี่ยค่อนข้างที่จะขี้โกงพอสมควรเลยนะผมทุกคน มันเป็นความสามารถที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะขี้โกงพอสมควรเลยนะโอเคก็ <coughs> ปล่อยตัวไปเรื่อยๆนะผมทุกคน โอเคโหจะไหวไหมเนี่ย โดนเพิ่มแร่แบบรัวๆโดนเพิ่มแร่แบบ พันหนึ่งพันหนึ่งสามร้อยพันหนึ่งแบบไม่หยุดเลยอะ ปล่อยตัวมาก็โดนเพิ่มปล่อยตัวมาก็โดนเพิ่มนะครับผมทุกคนโอเค กดอมตะช่วยทีมมาหน่อยนะครับ เอ่อโห ผมปล่อยตัวไม่ได้เลยนะครับโดนแร่หนืดด้วยโดนอะไรด้วยแบบปนเปมั่วซั่วหมดเลยตอนนี้คือผมต้องใช้ไอเทมช่วยแล้วนะหน้าแดงไม่ไหวเลยนะผมทุกคน โอ้โหคือแบบว่าโอ้โห ความสามารถคือแบบว่าขี้โกงโพดถึงตัวเก่าแต่ความสามารถขี้โกงอย่างนี้ก็ไม่ไหวเด้อ โอ้โห โอเคนะผมทุกคนผมยอมแพ้นะตัวเก่าแต่เก่านะผมทุกคนก็ โคตรเฟี้ยวเลย เพิ่มแร่แบบรัวๆเลยอ่ะพันหนึ่งพันหนึ่งสามร้อยพันหนึ่งโอ้โห เพิ่มแร่กี่ตัว หนึ่งตัวอันนี้แร่หนึ่งสองตัวนะครับและอันนี้แร่แร่หนึ่งสองตัวหยุดตัว หนึ่งแล้วก็เพิ่มแร่ตัวหนึ่งนะ แร่หนืด แร่หนืด โหเพิ่มแร่ตัวเดียวเอง โหเพิ่มแร่ตัวเดียวแต่ทุกคนเห็นไหมแม่งขึ้นแถบแดงสองทีมอ่ะ คือสุดโหดแต่เกียร์เขาโหดนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม